ในส่วนของการกำลังทหารของฝั่งกัมพูชาจะเป็นอะไรที่แปลกและซับซ้อนมากค่ะ ทางฝั่งไทยทหารคือทหาร ผู้บริหารการเมืองไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าหรืออะไรก็ตามก็จะเป็นฝั่งมหาดไทยถูกไหมคะไม่ไม่ได้มีกำลังทหารแต่ของกัมพูชาไม่ใช่ค่ะ ของกัมพูชาทุกฝ่ายมีกำลังทหารของตัวเองค่ะ
เออ เออแต่แต่แต่บุ๋มพูดแบบนี้มันจะมันจะเชื่อถือได้เหรอคะว่ารับจ้างมามีพระนะคะแล้วยังมีเด็กตัวกระเปียกนึงมียายแก่ๆ
พระ พระ พระอันนั้นก็ทหารปลอมตัวมาค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วคุณยายกับเด็กล่ะ
แล้วโดยปกติแล้วโดยปกติแล้วอะค่ะ สมมุติว่าเราจะรู้ว่าเรากำลังจะไปสู้ เรากำลังจะไปด่าตรงริมรั้ว เรากำลังจะไปไปอะไรอีลุงตุงนางกันตรงริมริมรั้วชายแดน มีคนไทยคนไหนเอาอุ้มลูกไปคะ ไม่มีนะคะ เพราะเราไม่อยากให้คนให้ไม่อยากให้ลูกหลานของเราที่เรารักบาดเจ็บถูกไหมแต่เพราะกัมพูชารู้ค่ะว่าคนไทยอะไม่ทำร้ายเด็ก
แล้วประธานโทษนะคะเขาจิตใจเขาทำด้วยอะไรคะถึงจ้างเด็กจ้างคนแก่มายืนให้มันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนั้นน่ะ
มันเป็นมุกเดิมเป็นแผนการเดิมๆและสิ่งที่เขาชอบทำคือ human shield ก็คือโล่มนุษย์
ตายทางทหารมีด้วยเหรอคะคำนี้ยุทธวิธี
มีมีครับใช้ใช้มานานแล้ว เรารู้กันมานาน
เราเราใช่เหรอคะ
มันใช้ทั่วโลกสำหรับคนที่จะสร้างสถานการณ์ ให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เดินตามกฎกลไกปกติเนี่ยไม่สามารถทำได้ หรือทำไปแล้วเนี่ยก็จะถูกประณาม ดังนั้นสิ่งต่างๆนี้มันอยู่ในบทเรียนการรบมาผ่านช่วงช่วงร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดอยู่
คะบุ๋มทำไมการทหารมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับความใจร้ายขนาดนี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นแผนของทางฮุนเซนซึ่งเขาไม่ได้แคร์อยู่แล้วค่ะว่ามันประชาชนของเขาจะจะจะเสียชีวิตหรืออะไรเขาฆ่ามาตั้งสามล้านนั่นนะอาจารย์
นั่นน่ะสิคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะตกใจค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ